นั่นก็คือสิงค์คำหนาวาพี่น้องบ้านแจมแก้ว ออกไปแล้วลูกไส้ละอยู่ท่งมั่งเห็นเขมลเขมลเขมวไปแล้วเอายังหนีไปบ่ท่านหนีไปหนีไผบ่ท่าได้เพราะว่าหัวเฮือยังสะบัดเกยยังเสมอกันพี่น้องเอายังจูด้วยจูแห้งสองเล่มสองได้จี้กันขึ้นมาแห้งกันขึ้นมานั่นก็คือสุดคำนะบ้านพี่น้องท่านจอมแก้วจูท่าควังพับถาดหนีออกมาหนีบ่ได้หนีบ่ได้เกอดจากปลาลูกไส้ละลูกไส้ละลูกไส้ลอยลูกไส้ลอยพี่น้องท่างเซตุล็อกจี้ขมาบอลขาวพรอมเอาละพี่น้องเป็นม้าอีกแล้วม้าอีก หน่อสามลากเพื่อเที่ยวนี่เป็นเพื่อจากพี่น้องนักขอนไก่สอนพิถัพิเนี่ยพี่น้องทั้งเซฟโผพี่น้องในน้ำของทงนั้นลูกสายลอยลูกสายลอยนี่ออกมานี่ออกมาในบ้านสองว้านพลัดพี่น้องเลยสามบ้านติดติดนั่นก็คือในน้ำของสิงค์คำนาวาจากบ้านจบเจ้านักขอนไก่สอนพิถีนิธารเป็น้อแพงยิ่งห่างเป็นนักสกีวิ่งไปเอาเล้วเลยเอาเลยวแบบไฟแรงแสนยิ่งเป็นบ้านเราทุกทีเอ้ยเอาแล้วลูกสายลอยลูกสายลอยนี่นั้นสะท้อนผ่านผ่านนี้ออกมานี่ออกมานี่ได้ก่อน

ลุ้มแม่น้องของเมสงเซนต์ทองดี่วนีออกจากชุดปล่อยมาแล้วประมาณสี่หอยเมตคมทันใจอยากอัแกียรั้งแปดห้อยเมตต่รวีเลยตอนนี้สังเก็บได้ว่าทั้งสองลัำยังบงนี้วไนเตียบเสียบเสียบสสีและก็คุกนี้เข้ามาเอาแล้วเว้ยเอาแล้วว่าตะไบก็ตะอยงกจนินตะไบก็ตะแยงเก็บแต้มห้องทองไปก่อนบกรวีเจ้าท้งนี้และทางนั้นที่เราขึ้นดูกับพรกับชิ้นใจเล็กกับพลั่วพลั่ลัง

เี้ยหวเรือยัสมัตยัสะันย่อสาวสวยจพอนวานจะหนีอยี่นรอนะพอนเอาวานลยได้ลองดจริงนองดริงลองดางเมื่อ่ทังมนลงกอยู่ั้นมานูทังบานอยู่ั้งบานนี้ออกมาอยี่้านยจ่บ้านเจ้าแอ่พ่อไรจิ๊จิ๊จี่จิ๊จิ๊นิ๊จิ๊ิจิ๊จิ๊จจิ๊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 พิ๊จิ๊จิจิ๊จิ๊จยนีย

อีกคือการกระทาของเราสำหรับเรือกูนี่เนาะ